สวัสดีค่ะ อ๋อยอยากแนะนำมีอีกแอปหนึ่งที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆเล่นกันนะคะ ก็คือ Lemon Egg นะคะ เห็นไหมคะ จะเป็นแอปสีเหลืองตรงนี้นะคะ Lemon Egg ตรงนี้กดเข้าไปนะคะ ตอนนี้ก็คืออ๋อยเริ่มเล่นมายังไม่นานนะคะ ก็จะมีคนติดตาม ห้าสิบเก้า คนนะคะ ไปติดตามเขาก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะ แล้วก็จะมีวิดีโอที่มีคนชอบแล้วก็เซฟไว้ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้งนะคะ นี่นะคะ อ๋อยก็จะมา คือแอปนี้อ๋อยว่ามันน่ารักตรงแบบก่อนที่เราจะโพสต์ลงไปเราก็สามารถตกแต่งหน้าปกของวิดีโอหรือว่ารูปภาพเราได้นะคะ เห็นไหม การตกแต่งคือน่ารักตะมุตะมิมากเลยนะคะ ก็จะมีอันนี้ก็คือยอดคนดูไอตัวของหวานนี้อ๋อยเพิ่งลงไปก็อาจจะยังไม่มีใครมาดูนะคะอ๋อยว่าแอปนี้นะคะ เป็นแอปจากเซียนเป็ดที่แนะนำมานะคะ ให้เล่น ซึ่งเป็นแอปที่ผสมระหว่าง TikTok กับแอปแต่งแต่งภาพตัวนี้นะคะ แอปตัวนี้นะคะ Pinterest นี่นะคะ นี่นะคะ เป็นการแต่ง เป็นการผสมผสานระหว่างสองแอป ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ คืออ๋อยชอบมาก เพราะว่าการดีไซน์หน้าปกของคลิปและภาพมันทำให้เราสนุก เห็นไหมคะ แต่ละแอปก็จะมีคนดูเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ
Murphy remained in jail
คือเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะคะเซียนเป็ดก็บอ
for six years.
กว่า เออเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยว
You might thought he'd physically out there on the streets,
เชื่อว่า
but he still called the shots.
แอป ที่สร้างมา
You see, he was determined
เกิดขึ้นใหม่ในแต่ละแอป
things would continue.
ก็จะสามารถสร้าง
So he directed them
รายได้ตามมาทีหลังได้แน่นอนนะคะ
in the countryside.
แต่เราก็ต้องรอฟังข่าวแล้วก็ อัปเดต
And the man he called on
จากแอปก่อนนะคะ ตอนนี้ ก็เห็นว่าแอปมี
carry on the killing was William Moore.
อะไรให้เราเล่นเกี่ยวกับการรับรางวัลเยอะมาก ซึ่งตรงนี้จะ เป็น message จาก
There are several pictures
Lemon Egg นะคะ ซึ่งส่งมาให้อ๋อยนะคะ
of Murphy.
นี่จะมีการรับรางวัลอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ตามที่เราต้องการที่จะเข้าไปลุ้นรับรางวัลจากเขา เราสามารถทำไอ้เป็นสตอรี่หรือว่าเรื่องราวเพื่อนำไปชิงรางวัลที่เขาทำเป็นโปรแกรมขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ เป็น อะไรที่สนุกมากลองลอง
Like so many teenagers, Stephen got wanted to get out and socialise.
มานะคะ แล้วก็มาติดตามกันนะคะ
So he and his sister Hazel O'Neill devised to persuade their parents to
อ๋อยก็มาแนะนำแค่ นี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ใคร ที่เข้ามาก็ติดตาม Aoyriches ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
here